เอาภาษาไทยเพลงสิ
เอาใหม่ลูกเอาใหม่
เอาภาษาไทยเพลงอ่ะ
โอเค
ลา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  ลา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 มือร้องเพลงกอไข่ กอไข่จึงคอยจึงออกไข่แต่เช้า
ไข่
กอไข่จึงในน้ำลิงน้อย ขอเขื่อนไทยน้ำที่ไม่ฟอย
คอควาย
ออกไปไถนา ขอคนจึงในหน้าแต่เช้า ขอระฆังเสียงดังต้องมา เอามีที่ปลายหัวใจกับจอจานเอาไว้ใส่อาหารลาลา
ลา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  ลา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  ลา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 
ลาร้องเพลงกอไข่
ชอชิง
ขอกินน้ำหน่อย
ป้อนน้ำให้นักร้องกันนะคะนักร้องหิวน้ำนะคะเนื่องจากนักร้องคอแห้งค่ะ